เยียวยาเกษตรกร ธกส.ทยอยโอนเงินเยียวยารอบสุดท้ายนี้ 18-19 กรกฎาคม 63 สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองใจกระจายข่าว คลิปนี้จะมาอัปเดตมาตรการเยียวยาเกษตรกร ในงวดที่ 3 นี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆและเป็นประโยชน์กับตัวท่านเอง ที่สำคัญสองใจกระจายข่าวลงคลิปใหม่ๆทุกวัน และถ้าหากพี่ๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับมาตรการเยียวยาเกษตรกร หรือมีใครบ้างคะที่ได้รับหรือยังไม่ได้รับเลยเนี่ยช่วยคอมเมนต์มาบอก ให้แอดมินรับทราบหน่อยนะคะว่า มีใคร นะคะ ได้สถานะไหนแล้วบ้าง ได้เงินไปแล้วกี่งวด หรือยังไม่เคยได้รับเงินเลยเนี่ย คอมเมนต์มาบอกแอดมินหน่อยนะคะ แล้วแอดมินจะติดตามหาความคืบหน้าคอยมารายงานให้พี่ๆอีกค่ะ เยียวยาเกษตรกรตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาทรอบสุดท้าย ต่อเนื่อง 2 ล้านราย วันที่ 18-19 กรกฎาคมนี้ โครงการช่วยเหลือเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบโควิด -19 รับเงินเยียวยา 5,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินให้เกษตรกรตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 มาอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ต้องมีรายชื่อในทะเบียนเกษตรกร และไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลืออื่นๆของรัฐบาลอย่างเราไม่ทิ้งกัน การโอนเงินเยียวยา ระบบยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องตามรายละเอียดที่ทางธกส.ได้ระบุไว้ว่าการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาทประจำเดือนกรกฎาคมตั้งแต่ 15-22 กรกฎาคม 2563 วันละประมาณ 1 ล้านรายต่อเนื่อง ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ทำให้ระหว่างวันที่ 18-19 กรกฎาคม 63 นี้ จะมีเกษตรกรผู้รับสิทธิ์ลงทะเบียนได้รับเงินรอบสุดท้ายวันละ 1 ล้านราย ส่วนภาพรวมตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม 2563 ซึ่งถือเป็นวันที่ 2 ของการโอนเงินเยียวยารอบเดือนกรกฎาคม ทางด้านนายกษาปณ์เงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ระบุถึงความคืบหน้าในการโอนเงินว่า มีเกษตรกรที่ได้รับเงินไปแล้วรวมเกือบ 2 ล้านราย เป็นเงิน 10,000 ล้านบาท โดยหลังจากนี้รอบการโอนเงินจะเหลือรายละเอียดจำแนกออกเป็นวันที่ 20 และ 21 กรกฎาคม 2563 จะโอนเงินเข้าบัญชีให้เกษตรกรประมาณ 1 ล้านรายต่อวันนะคะ และในวันที่ 22 กรกฎาคม 63 วันสุดท้ายนี้จะโอนเงินเข้าบัญชีให้เกษตรกรประมาณ 600,000 ราย และเกษตรกรสามารถเช็คสถานะเงินเยียวยา 5,000 บาท จากโครงการเยียวยาเกษตรกรได้ที่ www.moac.go.th สำหรับกลุ่มเกษตรกรที่ยื่นอุทธรณ์ที่ผ่านการคัดกรอง 189,000 รายจาก 192,000 รายที่มีการพิจารณาสามารถจำแนกสถานะการอุทธรณ์ออกเป็น 3 กลุ่มหลักๆ คือ กลุ่มผู้อุทธรณ์ที่เข้าหลักเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรจำนวน 73,975 ราย กลุ่มผู้อุทธรณ์ที่ไม่เข้าหลักเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร หรือไม่เข้าหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเยียวยาภายใต้โครงการอีก 108,000 ราย กลุ่มผู้อุทธรณ์ที่ต้องรอผลการพิจารณาจำนวน 7,297 ราย จากการคัดกรอง 10,000 กว่าราย นอกจากนั้นเกษตรกรที่ต้องการรู้เรื่องเงินเยียวยา หรือการอุทธรณ์เงินเยียวยาสามารถตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ผ่านทาง www.moac.go.th ตลอด 24 ชั่วโมง หรือตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันธกส. mobile หรือบริการ SMS Alert ซึ่งสามารถสมัครใช้บริการได้ที่สาขาทุกสาขา อย่างไรก็ตามยังมีผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ แต่ยังไม่ได้แจ้งเลขบัญชีอีกจำนวน 141,431 ราย ทำให้ระบบไม่สามารถโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ได้ ทางธกส.จึงขอให้ผู้ได้รับสิทธิ์ในกลุ่มดังกล่าว รีบเช็คข้อมูล และแจ้งเลขบัญชีผ่านเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกรภายในวันที่ 25 กรกฎาคม 63 เพื่อรับเงินโอนภายในเดือนกรกฎาคม 2563 นี้ โดยแจ้งเลขที่บัญชีธนาคารใดก็ได้ หรือเพื่อความสะดวกรวดเร็วที่สุดนั้น แนะนำเป็นบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนั่นเองค่ะนะคะ นี่ก็เป็นนะคะหนึ่งในสมาชิกของช่องของเรานะคะ ช่องสองใจกระจายข่าวเนาะก็ มีผู้ใช้ YouTube นะคะ ชื่ออ้อม235นะคะ ก็มาเม้นบอกใต้คลิปกันค่ะว่าเงินเข้าแล้วค่ะ แต่สถานะไม่เปลี่ยนค่ะ ซึ่งแอดมินก็เลยถามไปนะคะ งวดที่เท่าไหร่ธนาคารอะไรคะพี่ และเขาก็ตอบกลับมาว่าได้3งวดเลยค่ะธนาคารกสิกร สำหรับพี่ๆนะคะที่ได้รับสิทธิ์นะคะ สถานะได้รับสิทธิ์รับเงินเยียวยาเกษตรกรเนี่ย ขอให้อดใจรออีกสักนิดนึงนะคะ อาจจะมีการผิดพลาดทางระบบอะค่ะ และก็มีแนวโน้มว่าจะได้รับเงินก้อนทีเดียวเลยคือ 15,000 บาทนะคะสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์แต่เงินยังไม่เข้าเนาะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับการอัปเดตมาตรการเยียวยาเกษตรกร ขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ เป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของทางช่องค่ะสำหรับคลิปนี้สองใจกระจายข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ